สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะเราลงตัวเลขชุด2ตัวบนให้นะคะ ปกติเราก็จะถ้ารอบไหนนะคะ แนวทาง2ตัวบนเนี่ยถ้ารอบไหนที่เราจับได้ หรือว่ามีแนวโน้มที่ตัวเลขน่าจะใกล้เคียงที่จะ น่าจะเป็นผลรางวัลนะคะ เราก็จะคัดตัวเลขออกมาให้รับชมกัน สำหรับในงวดนี้เป็นของวันที่22นะคะ ก็เป็นชุด2ตัวบนก็คือ10กับหน่วย ส่วน2ตัวล่าง ที่เราไม่ลงให้ในพักหลังๆ เพราะว่าหลังจากที่หวยลาวออกมาเป็น6หลัก หลักแสน บางที่ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะคะ บางที่ก็ใช้เป็นหลักหมื่นแล้วก็หลักพัน บางที่ก็ใช้เป็นพันร้อย บางที่ก็ใช้เป็นพันร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละที่ใช้ไม่เหมือนกัน เราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะลงเลข2ตัวล่างให้นะคะ ก็เลยเน้นที่2ตัวบน เพราะว่า2ตัวบนเนี่ยใช้หลัก10แล้วก็หลักหน่วยทุกที่เลยนะคะ ก็เลยทำให้2ตัวล่างหลังๆเราไม่ได้ลงให้นะคะ สำหรับในชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะ เราเริ่มคำนวณวันที่8กุมภาพันธ์ มี2สูตรที่ใช้ก็คือสูตรที่1และสูตรที่2ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสถิติย้อนหลังที่3งวดนะคะ มาดูสูตรการคำนวณตัวเลขชุดนี้กันนะคะ เริ่มที่หลักพันก็คือเลข4คูณ2ได้เท่ากับ8หลักร้อยนะคะเป็นเลข3หลัก10เป็นเลข1หลักหน่วยนะคะเป็นเลข0บวกด้วย3 8บวก3ได้เท่ากับ11บวก1ได้12นะคะ2บวกกับ3ได้เท่ากับ5สูตรที่2นะคะเป็นหลักพันคือเลข4หลัก10เป็นเลข1หลักหน่วยเป็นเลข0นะคะคูณ2ได้เท่ากับ0บวกด้วย3 4บวก1เราได้5 5บวก3เราได้8เป็นตัวเลข58นะคะ ผลด้านล่างก็คือเลข85อันนี้คือเลข2ตัวบนของงวดวันที่11ผลงวดที่แล้ว6608เนาะกลับมาเป็นเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสรุปตัวเลขกัน งวดวันที่11นะคะหลักพันเป็นเลข6คูณ2ได้12หลักร้อยนะคะเป็น3หลัก10เป็นเลข8หลักหน่วยเป็น5บวกด้วย3คงที่2บวก3ได้5 5บวก8ได้13 3บวกกับ5ได้เท่ากับ8นะคะ8บวก3ได้เท่ากับ11สูตรที่2นะคะเป็นหลักพันก็คือเลข6หลัก10เป็นเลข8หลักหน่วยนะคะเป็นเลข5คูณ2ได้เท่ากับ10บวกด้วย3คงที่6บวก8ได้14 4บวกกับ3ได้เท่ากับ7งวดนี้ตัวเลขที่เราคำนวณออกมาได้นะคะคือเลข17ผลของวันที่15กุมภาพันธ์นะคะออกมาเป็น17นะสำหรับ2ตัวบนได้ตัวเลขตรงนะคะรอบนี้ สำหรับงวดของวันที่ 15 นะคะ หลักพันนะคะเป็นเลข 0 เราก็ใช้0คูณ2ได้เลยก็ได้ 0 หลักร้อยนะคะเป็น 9 หลัก 10 นะคะเป็น 1 หน่วยเป็น 7 บวกด้วย 3 คงที่ 9 นะคะบวกกับ 1 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 7 บวก 3 ได้เท่ากับ 10 สูตรที่ 2 นะคะใช้หลักพันเป็น 0 หลัก 10 เป็น 1 หลักหน่วยนะคะคือ7คูณ2ได้ 14 บวกด้วย 3 คงที่ 1 บวก 4 ได้ 5 5 บวก 3 ได้เท่ากับ 8 ชุดนี้เราได้เป็นเลข 08 นะคะ วันที่ 18 2 ตัวบนก็ได้แก่เลข 08 เนาะก็ได้เป็นตัวตรงนะคะสำหรับงวดนี้ ตัวต่อไปของเรานะคะวันที่ 18 กุมภาพันธ์ สูตรที่1เนี่ยใช้เป็นหลักพันนะคะก็คือเลข6คูณ2ได้เท่ากับ 12 หลักร้อยนะคะเป็น 6 หลัก 10 เป็น 0 หลักหน่วยนะคะเป็น 8 บวกด้วย 3 คงที่ 2 บวก 6 ได้เท่ากับ 8 8 บวก 8 ได้ 16 6 บวก 3 ได้เท่ากับ 9 สูตรที่ 2 นะคะหลักพัน บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยคูณด้วย 2 นะคะก็เป็นเลข6คูณ2ได้10 8 นะคะ 8 2 ได้ 16 บวกกับ 3 6 บวก 6 ได้ 12 นะคะ2บวก 3 ได้เท่ากับ 5 ตัวเลขที่เราได้มานะคะได้แก่เลข 595 นะคะจากผลที่เข้ามา จากสูตรนี้นะคะจะมีตัวกลับคือแค่งวดแรกแล้วก็ตัวตรงติดกัน2งวดเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เป็นตัวตรงของงวดนี้เลยก็คงจะเป็นเลข 95 นะคะ กลับสั้นๆก็คือ 59 เป็นตัวเลขกันละกันนะคะ ก็จะได้เป็นแนวทางที่ สรุปให้ในงวดนี้แล้วนะคะสำหรับเลข 95 แต่ 2 ตัวของเรานะถ้าบางทีตรงก็คือตรงไปเลย 9559 อย่างนี้นะคะแต่หลายๆ ครั้งชอบมีตัวเลขหน้าหรือหลัง 1 ตัว เคยให้ไปเนาะก็จะมีอาจจะต้องเพิ่มเป็น 0 บ้างเป็น 1 บ้างนะคะอันนี้อาจจะเป็น 6 หรือว่าเป็น 4 เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับเลขแบบนี้คือตัวใดตัวหนึ่งตรงอีกข้างหน้าไม่บวกก็ลบแต้มหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครที่จะเอาไปดักก็แนะนำเป็นจับแบบนี้นะคะ06 04 16 14 แบบนี้เลยก็ได้นะคะก็จะได้เลขที่ ตัวกันไปเลยจากที่เราเผื่อไว้ 01 04 นะคะ 06 04 16 14 นะคะ ได้แล้วครบไหมเอ่ย 0 ไม่ได้ อันนี้จับผิดต้องขออภัยนะคะ เป็น 06 04 16 นะคะ แล้วก็ 14 อันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะคะ จากตัวเลข 95 ตัวนี้กันไว้นะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าบางทีตัวนี้มันเป็นเลขหางเดียวนะคะ อาจจะมีบวกลบแต้มขึ้นไปบ้างนะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับเลข 2 ตัวบนของงวดวันที่ 22 นี้ค่ะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ